เพื่อนๆวันนี้ผมก็จะมีเหรียญ ของหลวงปู่บุดดานะครับปัญญาธโรเกจิอายุยืนร้อยสิบเอ็ดปี มาฝากเพื่อนๆเช่นเคยนะครับมาฝากเพื่อนๆเช่นเคยเนาะ อันนี้เป็นเหรียญห้าแชะนะครับเหรียญห้าแชะ นะครับผม ดูไหมเอ่ยนี่เหรียญห้าแชะนะครับเหรียญห้าแชะ เหรียญห้าแชะ นะครับเดี๋ยวเราไปดู ตัวเหรียญกันนะครับ นี่ดูไหม ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สวยนะครับเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สวยเนาะ เหรียญห้าแชะนะครับรายการที่ เก้าจุดห้าสาม นะครับเป็นทอง ผิวไฟเป็นทองแดงผิวไฟลงยาสามสีนะครับจำนวนการสร้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยองค์นะครับผมด้านหน้าก็จะเป็น รูปหลวงปู่นั่งขัดสมาธินะครับเป็นด้านขอบก็จะลงยาสามสีนะครับลงยาสามสีไว้เนาะ ขอดูข้อมูลด้านข้างแป๊บ โอเค นะครับลงยาสามสี ล้อมไว้นะครับด้านบนกับล่างเป็นสีน้ำเงินนะครับขอบด้านข้างเป็นสีเขียวกับสีแดงนะครับผม ในตัวยันก็จะ ตรงสังคาก็จะมียันอยู่นะครับผม อันนี้ได้โค้ดสามสิบแปดมานะครับสามสิบแปดมาเนาะครับ โอเคด้านหลังก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับเป็นรูปยัน นะครับ เป็นรูปยันนะครับ เดี๋ยวผมไม่แน่ใจ โอเค เป็นรูปยันรูปอักขระนะครับเขียนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ไว้นะครับ อันนี้เขียนหลวงปู่บุดดาปัญญาธโรนะครับอายุครบร้อยสิบเอ็ดปี นะครับผมข้างบนวัดป่าใต้พัฒนารามจังหวัดสระแก้ว นะครับ ก็จะมีโค้ด ผู้สร้างต่อไว้ด้านนี้นะครับอันนี้เป็น จำนวนการสร้างนะครับเลขสามแปดนะครับเลขสามแปดนะครับท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติมก็บอกกล่าวแจ้งเตือนกันได้นะครับ ส่วนข้อมูลใดผมกล่าวผิดพลาดไปต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผม อันนี้เป็นเหรียญ ห้าแชะนะครับนำมาฝากเพื่อนเนาะห้าแชะ ทองแดงผิวรุ้งนะครับ เอ้ยทองแดงผิวไฟลงยาสามสีนะครับจำนวนการสร้างอยู่ที่ สามร้อยเอ้ยหนึ่งร้อยองค์นะครับพิมพ์พันกันหมดแล้วหนึ่งร้อยองค์แล้วครับผม <laughs> ด้านหลังก็จะเป็น เขียนไว้หลวงปู่บุดดาปัญญาธโร นะครับอายุครบร้อยสิบเอ็ดปีนะครับ วัดป่าใต้พัฒนารามจังหวัดสระแก้วนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สวยนะครับที่นำมาฝากเพื่อนๆนะครับขอบคุณเพื่อนนะครับที่รับชม